ภัยในวัฏสงสาร โดยหลวงปู่สิงห์ทอง ธมฺมวโร ตอนที่ 1 การพูดธรรมะทางด้านศาสนา ถ้าหากว่าเราไม่มีศรัทธาความเชื่อ ความเลื่อมใส ไม่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่รู้แจ้งเห็นชัดในอรรถะในธรรม มันก็ไม่เกิดสาระประโยชน์อะไรให้ ฟังก็รำคาญกาย รำคาญใจ เพราะไม่มีรสชาติ เหมือนคนป่วย ถ้าไม่รับอาหาร ถึงอาหารนั้นจะมีอยู่ ความนึกอยาก ความหิว มันไม่มี คือธาตุไม่รับ อาหารจะมีรสชาติอร่อยอร่อยขนาดไหน ถ้าธาตุไม่รับ ให้มันก็ไม่เกิดสาระ ใส่ปากเข้าไป มันจะอาเจียน เพราะธาตุไม่รับ นี่จิตปุถุชนคนหนาทั่วไป ก็ทำนองเดียวกัน ถึงธรรมะนั้น จะยังมีอยู่คงเส้นคงวาตลอดมาก็ตาม แต่พวกเหล่านั้นเป็นเหมือนกันกับคนป่วย ไม่นึกอยากอะไร เพราะธาตุขันธ์มันไม่รับอาหารให้ ให้ฟังก็เบื่อหู เอาไปนึกคิดนิดหน่อย ก็เหน็ดเหนื่อย โดยมาก ฟังแล้วก็ทิ้งไป ไม่ได้เก็บเอาไว้วินิจฉัย ว่าผิดถูกดีชั่วอย่างไร ควรประพฤติกายวาจาใจของตนอย่างไร จึงจะได้ซึ่งความสงบสุข ความนึกคิดในส่วนเหล่านี้ไม่มี มีแต่สิ่งภายนอกยั่วยุ ให้พวกเราเพลิดเพลิน มัวเมาลุ่มหลงเรื่อยไป คิดอย่างนั้น ปรุงอย่างนี้ ฉลาดแหลมคมทางชั่ว ทางเสีย ทางเป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจของตัว แต่โง่เขลา มืดบอดในการที่จะแก้ไข กำจัดขับไล่ความชั่วเสียต่างๆ ออกจากใจของตัว เหตุนั้น พวกเราจึงเวียนว่ายตายเกิดตลอดมา ทั้งที่ทุกคนไม่ใช่เกิดมาเพียงชาติเดียวเท่านั้น คงเคยเกิด เคยตาย เคยประสบพบเห็นพระพุทธเจ้า และได้สดับรับฟังธรรมจากพระโอษฐ์ของพระองค์มาเหมือนกัน แต่ความเลื่อมใสศรัทธาที่จะนำมาพิจารณาแก้กิเลสตัณหาของตัว มันไม่มี มันจึงไม่ดี ไม่เด่นให้ เลยเรื่องชั่วเรื่องเสียต่างๆ เลยติดกายติดใจตลอดมา ฟังธรรมก็ฟังพอเป็นพิธี ถือว่าเราแก่เฒ่าแล้ว ไม่เข้าวัดเข้าวา ผู้เล็กเด็กแดงเขาก็จะติฉินนินทา ต้องเข้าวัดเข้าวากับเขา เขาจะได้ไม่ดูถูกดูหมิ่น ถึงวันพระวันศีล ก็บายหน้าเข้าวัดเข้าวา แต่จะมาพิจารณาอัตธรรมสังขารของตัวนั้น ไม่ค่อยจะมีโอกาสเวลาให้ เพราะใจมันฟุ้งปรุงไปแต่เรื่องนอก มาอยู่ในวัดในวา ก็คิดถึงการถึงงาน ถึงบ้านถึงช่อง ถึงข้าวถึงของ ถึงลูกถึงหลาน โอกาสเวลาที่เราได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ไม่มีงานอะไรภายนอก ลูกหลานเขาก็อยู่บ้านอยู่ช่องของเขา ข้าวของก็อยู่ตามเรื่องของข้าวของ เรามีโอกาสที่จะพินิจพิจารณาสังขาร ว่าร่างกายนี้ แต่ก่อนเก่า เราก็เป็นหนุ่มเป็นสาว หน้าตาเปล่งปลั่ง อยู่ที่ไหนก็น่าดู กำลังวังชาก็แข็งแรง ทำการทำงานอะไรก็คล่องแคล่ว แต่บัดนี้ ร่างกายของเราผ่านวัน เดือนปีมาแล้ว เขาไม่ได้เรียกว่าหนุ่มว่าสาวเสียแล้ว เขาเรียกว่าผู้เฒ่าผู้แก่ ตัวของตัวเองก็เห็น เป็นพยานว่า สังขารร่างกายนี้ มันไม่จีรังยั่งยืน มันแปรมันปรวนไปตามสภาพของมัน ตลอดถึงกำลังกาย ที่เคยแข็งแกร่ง ก็อ่อนเพลียไป ทำอะไรก็ไม่สมใจปรารถนา เรื่องเหล่านี้ ถ้าหากเรานำมาพินิจพิจารณา มันก็เกิดธรรมะในจิตในใจ เกิดสลดสังเวช ทำให้จิตวกเข้ามาหาอัตถะหาธรรม ไม่มัวเมาเฝ้าคิดไปในเรื่องอื่น จนลืมหลงตัวของตัว แต่นี่มีโอกาสเข้ามาวัดมาวา แทนที่จะพินิจพิจารณาสังขารร่างกาย แต่จิตใจไม่ได้มาเกี่ยวข้องกับธรรมะ อยู่กับธรรมะก็ไม่เกิดอะไรให้ ก็เพราะรูปธรรม นามธรรม ก็คือกายคือใจ เป็นเรื่องธรรมะ พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาธรรมะมาจากที่ไหน มาสอนกายสอนใจของตัวเอง ครูอาจารย์ท่านไปประพฤติปฏิบัติ ท่านก็พิจารณากายใจ ซึ่งเป็นบ่อกเกิดของอารมณ์สัญญานานาชนิด ท่านรู้ ท่านฉลาด ก็ฉลาดในการละ การบำเพ็ญ เข้าใจชัดเจนตามเป็นจริง ในสิ่งชั่วสิ่งดีต่างๆ ไม่ได้มีความรู้ความฉลาดมาจากสถานที่อื่น นี่เป็นเรื่องธรรมะ ผู้ประพฤติปฏิบัติจะต้องดู จะต้องรู้ จะต้องสนใจ ถึงจะเกิดผลประโยชน์ให้ ไม่อย่างนั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกัน ฟังธรรมะ ก็เหมือนฟังเสียงนกเสียงหนู เสียงสัตว์มันร้อง พอมันหยุด มันก็หมดความหมาย นี่ท่านจะแสดงอะไรให้ฟัง ผิดถูกดีชั่ว เราฟังแล้ว ไม่ได้เก็บทำนำไปประพฤติปฏิบัติ พินิจพิจารณา มันก็เลยไม่เกิดความฉลาดอะไรให้ จิตใจที่เคยโง่เง่าอยู่อย่างไร มันก็โง่เง่าอยู่ต่อไป ไม่เห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นว่าเกิดมาแล้ว หน้าที่เกิดก็เกิดไป หน้าที่กินก็กินไป หน้าที่นอนก็นอนไป ส่วนสังขารร่างกายที่มันหมดไปทุกวี่ทุกวันนั้น ไม่ได้คิดมาบวกลบคูณหารกันดู อายุของเราที่ล่วงไปหายไป กี่วันกี่เดือนกี่ปีมาแล้ว เราไม่ได้คำนึงคำนวณถึง ถึงจะคำนวณคำนึงถึง ก็คำนวณอยากจะได้อันนั้น อยากจะได้อันนี้ อยากจะได้ทำสิ่งนั้นสิ่งอื่นไป ไม่ได้คำนวณถึงว่าอายุมันหมดไปขนาดไหนแล้ว คุณความดีที่เราสะสมมา มีอะไรบ้าง จากนี้ไป จะกี่วัน กี่เดือนกี่ปี เราจะเป็นผี เขาไม่เรียกว่าคน เขาจะหามไปสู่ป่าช้า สู่เตาเผา หรือสู่หลุมฝังเท่านั้น ได้อะไรกันในการเกิดของตัว ได้พินิจพิจารณา เพื่อศึกษาหาทางในธรรมะ มันไม่ค่อยมี เหตุนั้น มันจึงโง่อยู่ตลอดเวลา ตาเห็น หูได้ยิน ก็ไม่ได้คิด ไม่ได้นึก ได้ฝึกตัวของตัวให้เป็นธรรม นี่เรื่องของพวกเรา มันเป็นอย่างนั้น ถึงพระอรหันต์จะมาเป็นร้อยเป็นพัน เพราะจิตใจของเราท่านมันมืดบอด มันก็ไม่เห็น นิสัยปุถุชนคนหนาโดยมาก มันก็เป็นในทำนองนั้น แต่พระพุทธเจ้า หรืออริยเจ้า ท่านก็อาศัยเรื่องเหล่านี้ นำมาพินิจพิจารณา เห็นอะไรก็นำมาสอนกายสอนใจของท่าน เป็นโอปนยิโก อย่างท่านพูดเอาไว้ ในตำรับตำรา ที่พระไปอยู่โคนไม้ เห็นใบไม้มันร่วงลงมาจากต้นของมัน ท่านก็นำมาพิจารณาเทียบธาตุขันธ์ แต่ก่อนใบไม้นี้ ที่ยังไม่แก่ ยังไม่เหลือง มันเกิดขึ้นมาอย่างไร แล้วเติบโตมาได้อย่างไร จนกระทั่งมันแก่ มันเหลือง มันหล่นนี้ มันมีเวลาระยะอยู่กี่วันกี่เดือน มันจึงเป็นไปแบบนี้ สังขารร่างกายของเราก็ทำนองเดียวกัน เบื้องต้น เกิดขึ้นมาอย่างไร สมัยปัจจุบันเป็นอย่างไร ต่อไปจะเป็นอย่างไร ท่านใคร่คิดให้เป็นอัตถะ เป็นธรรมสอนใจ เพราะรูปทุกอย่างที่เกิดมาได้ มันก็สลายไปได้ ดับสูญไปได้ นี่คือการสอนใจของท่าน ให้วกเข้ามาภายใน สมกับว่าธรรมะ เป็นโอปนยิโก คือน้อมเข้ามาสอนใจของตัว